โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิว งาน เลี่ยมนะฮะแบบเป็นเลี่ยมไอ้ไข่นะครับ กรอบทองนะครับ ฝังเพชรนะฮะ เป็นงานจิวเวลรี่นะฮะ ไม่มีแกะลายนะครับ มีแต่ฝังเพชรนะฮะ เพชร ยอดนะครับ ใช้ประมาณสี่ตังนะครับ เพชรล้อมรอบตรงนี้นะครับ จะใช้ประมาณหนึ่งตังนะครับ ห่วงเป็นชุบสองสีนะครับ สลับ เหลืองขาวนะครับ แล้วก็ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้คือคุณลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะฮะ ให้ทรงนี้นะครับ อัด เป็นรูปหัวใจแล้วก็ล้อม เพราะว่าตัวล็อกเก็ตมันเป็นทรงหัวใจนะครับ ขาวๆเพชรที่ร้านใช้น้ำเก้าแปดนะครับผม ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ข้างๆก็จะไม่ทำอะไรก็แค่เป็นโครงสร้างนะครับ เพราะว่าถ้าทำลวดลายเดี๋ยวมันจะ มันจะมีน้ำหนักเยอะนะครับ ส่วนตัวล็อกนี่จะเป็นหมุดธรรมดานะครับ เป็นลิ้น เสียบเข้าไปแล้วก็ยิงเลเซอร์ติดนะครับ เผื่อว่าอนาคตจะดึงออกนะครับ เพื่อมาซ่อมอะไรอย่างนี้นะครับ ข้างล่างก็เป็นตัวล็อกของกรอบด้านหลังแผ่นหลังอีกทีครับ โอเค เราทีนี้เรามาพูดถึงตัวองค์กลางนะครับ ตัวองค์กลางเป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตไอ้ไข่นะฮะ ทรงหัวใจวัดเจดีย์นะครับ ที่สังเกตเป็นขอบทองนี้ข้างในเนี่ยตรงเป็นกระไหลทองนะครับ รุ่นยอดซับนะครับ ปีหกสี่นะฮะ ผมว่าสายค้าขายสายโชคลาภนะครับ เสี่ยงดวง งานรุ่งเรืองเนี่ย เจรจาคุ้มภัยเนี่ย น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า สรรพคุณของไอ้ไข่นี่จะพุทธคุณของไอ้ไข่เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ผมว่าน่ายังยังยังเป็นเหรียญใหม่อยู่นะครับ เพราะยังปีหกสี่นะ คิดว่าน่าจะหาไม่ยากนะครับในท้องตลาด ถ้าใครสนใจพวกสายเสี่ยงโชคสนใจก็ เรียนเชิญนะครับ ผมว่าหาไม่ยากในพวก Shopee นะฮะ เห็นยังมีวางขายกันอยู่นะฮะ ราคาน่าจะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมนะครับ ภาพนิ่ง ให้งานงานเก่าๆ งานจิวเวลรี่ งานกรอบพระได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่าง ไลน์แอดก็อยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยผมจะขึ้นไปบนคลิปนะฮะ แล้วก็ภาพนิ่งจะคลิป จะแปะไว้บนหลังคลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ